ตอนนี้ในวงการแพทย์มีการพูดถึงคำคำหนึ่งขึ้นมาว่าเรามีลำไส้เนี่ยเหมือนกับเป็นสมองที่สองของคนเรา
จริงเหรอฮะคือฆ่าแหลกไม่ได้วิธีคิดแบบสมัยก่อนว่าฉันทำตัวฉันให้สะอาดไม่มีเชื้อโรคคือดีที่สุดกินยาฆ่าเชื้อเอาให้มันตายหมดเลยทั้งลำไส้เลยไม่ได้แล้ว
กรณี ครับ ครับ ห้ามกินพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้ววิตามิน B6 จะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยคลีนสมองเราถ้าวิตามิน B เสียสมดุลเนี่ยภายในระยะเวลาอันไม่ใกล้ไม่ไกลของคุณอาจจะเป็นความเสื่อมของสมองได้
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ท่านผู้ชมครับ Life Hacks ตอนนี้น่าสนใจมากครับเป็นกุญแจสำคัญที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้หลายๆคนนั้นรวมผมด้วยนะครับเป็นกุญแจสำคัญเกี่ยวกับการที่จะมีสุขภาพดีครับก็คือเรื่องของ Microbiome ผู้ที่จะมาคุยให้เราฟังก็คือคุณหมอทีปทัศน์ ชุณหสวัสดิกุลหรือหมอปองนะครับ สมาคมการแพทย์มนุษย์ปรัชญาไทยอันนี้เล่าให้ฟังก่อนอันนี้ก่อนไปเข้าเรื่อง
ครับผม
Microbiome
ครับผมในการศาสตร์การแพทย์เนี่ยมันมีหลากหลายสาขาการแพทย์ที่เรารู้จักเนี่ยมันเป็นการแพทย์ก็เรียกว่าเป็นการแพทย์
ครับ ครับ
conventional medicine นะครับนะก็ส่วนใหญ่หมอก็จะจบมาทางซีกสายอเมริกา
อืม
American Board อะไรเงี้ยน่าจะเป็นจุดที่เรามักจะพบเจอได้ทั่วไป
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยในสายการแพทย์ที่อาจจะมาทางการแพทย์ทางยุโรปนะครับ
ฮะ
นะยุโรปเนี่ยอาจจะมีผมว่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแพทย์ที่คล้ายๆกับการแพทย์แบบองค์รวมพูดถึงเรื่องของสมุนไพรหรือว่า
อ่า ฟังดูเหมือนอเมริกาสมัยใหม่จ๋า
ครับ
ยุโรปมี ใหม่ปนเก่าด้วย
มีใหม่บนเก่าและเขา
คล้ายๆอย่างนั้นไหมฮะ
และชอบ research คือเขาชอบเอาของที่เป็น
อ่า
root ดั้งเดิมของเขาเนี่ย
อ่า
มาวิจัยแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับแล้วถ้าเราเกิดเราไปดูงานที่ยุโรปเนี่ยมันมีแต่สมุนไพรที่สกัดมาเพื่อฉีดด้วยนะ
อ่าฮะ อ๋อเหรอฮะอ่า
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เขา advance ไป
อ่าฮะ
ซึ่งศาสตร์การแพทย์สาขาหนึ่งซึ่งมีมายาวนานเนี่ยนะครับ100 กว่าปีละ100 ปีเนี่ยชื่อศาสตร์การแพทย์มนุษยปรัชญาก็จะมีรากฐานมาจากเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แบบองค์รวมที่มีเรื่องของ body and mind แล้วก็ผมก็ได้ไปร่ำเรียนมาแล้ว
อ่า อันนี้คือฝั่งยุโรปอะดิใช่ไหม
เป็นฝั่งยุโรปเป็นฝั่งยุโรปนะแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือเมื่อเราเรียนลึกลงไปแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ย
อ๋อฮะฮะ ครับ
มันกลับมาเชื่อมโยงแล้วกันนะฮะหรือคล้ายคลึงกับ
อืม อืม
หลักการแพทย์ที่เรารู้จักอย่างการแพทย์แผนจีนการแพทย์แผนไทยนะฮะซึ่งมันทำให้เราเห็นว่าโอ้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลกนี้ในที่สุดถ้าสิ่งที่เราเรียนรู้มันเป็น
อ๋อ
universal wisdom หรือเป็นภูมิปัญญาที่มันเป็นความจริงอ่ะเป็นสากลอ่ะในที่สุดแล้วมันก็จะมีความสอดคล้องกลมกลืนกัน
สากล แปลว่าหมอฝั่งยุโรปที่เราดูถ้าผมคิดแบบสมัยก่อนของยุโรปนะที่เขาผ่าทำแฟรงเกนสไตน์อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
ครับ
ฝั่งจีนมีหมอแมะฮะจับชีพจรมีพลังชี่มีจุดมีอะไร
ครับ ครับ ครับ
มันไปเชื่อมกันว่าเจอเหมือนกันยุโรปก็รู้ว่ามันมีจุดด้วยอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของอาการปวดประจำเดือนเนี่ยหมอจีนเนี่ยจะมีการใช้จุดฝังเข็มบริเวณข้อเท้าเนาะนะแต่ถ้าเป็นทางยุโรปเขาอาจจะเทคนิคไม่เหมือนกันแต่เขาจะใช้มัสตาร์ดในการประคบตรงบริเวณข้อเท้าจุดเดียวกันนี่แหละแล้วช่วยลดอาการปวดประจำเดือนนี่เป็นสิ่งที่มันเหมือนกับ
อ่า อ่าฮะ อ๋อ มาตรงกันเอง
มันตรงกันเองนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
นะแล้วก็จะบอกว่าความเข้าใจในเชิงของมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็มีความหลากหลายแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าอ๋อองค์ความรู้หลายๆอย่างถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันในแบบ ลึกซึ้งจริงๆเนี่ยแม้แต่ความรู้ที่โบราณโบราณหลายๆอย่างเนี่ยมันกลับมา ถูกพิสูจน์ว่ามันมีความเป็นจริงในยุคปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นอันนึงเนี่ยถ้าเป็นคนจีนเนี่ยนะครับนะยุครุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหรือคุณปู่คุณย่าจะบอกว่าถ้าภูมิปัญญาของคนเราเนี่ยคิดว่าอยู่ที่ไหนครับ
ครับครับ ฮะ สมอง
คนจีนบอกว่าอยู่ที่ท้อง
เฮ้ย
อยู่ที่พุง
เนี่ยมันจะไปอยู่ที่พุงได้ไงอ่ะ
ซึ่งถ้าเราฟังก็จะตลกดีนะแต่ว่าตอนนี้ในวงการแพทย์มีการพูดถึงคำคำหนึ่งขึ้นมาว่าเรามีลำไส้เนี่ยเหมือนกับเป็นสมองที่สองของคนเราอันนี้ถูกวิจัยออกมานะครับเพราะ
อ่า จริงว่าจริงเหรอฮะ
เอาเป็น second brain เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เรารู้ก็คือว่านะครับในพันธุกรรมของคนเราที่มีอยู่เนี่ยนะครับสมมุติเรามีพันธุกรรมอยู่100นะแต่ถ้าเราไปนับพันธุกรรมที่อยู่ในลำไส้ที่เป็นพวกแบคทีเรียเยอะแยะเยอะแยะเนี่ยนะมีปริมาณของสารพันธุกรรมเนี่ยอยู่ในลำไส้เราเนี่ยเกือบ
เหรอฮะ เยอะมาก
5-10 เท่าเยอะกว่าพันธุกรรมของเราอีกนั่นบอกว่าเพราะฉะนั้นตัวเรากำหนดโดยอะไรบอกถ้าโดยกำหนดพันธุกรรมเนี่ยเรากำหนดด้วยแบคทีเรียด้วยเหมือนกันนะ
อ่า
เพราะฉะนั้น
แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่มันไม่ได้มาช่วยเราคิดเนี่ย
แต่ว่าแบคทีเรียหลายตัวมีบทบาทในการที่จะย่อยทำลายของเสียมีบทบาทในการสร้างวิตามินที่สำคัญนะฮะแล้วมีบทบาทในการที่ช่วยทำให้สมดุลของการอักเสบในลำไส้เนี่ยมันไม่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับเราพบว่าคนที่
อ่า อ่า อ่า
คลอดมาแบบธรรมชาติจะมีต้นทุนทางแบคทีเรียที่เรียกว่า Microbiome เนี่ยในลำไส้ดีเพราะว่าคลอดมากับแม่เนี่ยก็คือเข้าปากมาปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่า
ได้แบคทีเรียที่ดีๆมาอยู่แล้ว
อ่าอ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาโตขึ้นมาเนี่ยปัญหาเรื่องของภูมิต้านทานเขาจะน้อยกว่า
อ่า
ปัญหาเรื่องของการอักเสบในลำไส้น้อยกว่านะฮะและล่าสุดเราพบว่าแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้มันสามารถสร้างสารบางอย่างที่ไปทำงานร่วมกับตัวเชื้อ
อ่า
Microbiome ที่อยู่ในปอดเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในปรากฏการณ์ของการติดเชื้อโควิดเนี่ยเราพบว่าคนที่มีสุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยเวลาติดเชื้อโควิดจะไม่ค่อยป่วยหนัก
อ๋อ
นะครับนะแต่สิ่งที่เรากลับมาที่เรื่องของสมองเพราะอะไรเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าตราบใดที่ลำไส้ของเราเนี่ยมันไม่สมดุลนะครับมันมีการอักเสบอยู่เรื้อรังในลำไส้ลำไส้ของเรามันมีบทบาทในการสร้างสารสื่อประสาทที่เรียกว่าเซโรโทนินนะทางการแพทย์เราอธิบายเซโรโทนินว่ามันเป็น mood stabilizer คือเป็นตัวที่ทำให้เรื่องของอารมณ์ของเราเนี่ยมันนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท้องไส้เราไม่นิ่งเนี่ยร่วมกับที่มีภาวะความเครียดขึ้นมามันจึงเกิดภาวะที่บางทีเนี่ยไอ้ต่อมหมวกไตมันสร้างอะดรีนาลีนออกมาเยอะ
คุณก็กลายเป็นแก้วที่เขย่าตลอดเวลาคุณจะเทความรู้ยังไงมันก็กระเด็นออกหมด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสเท่าคนที่นิ่ง
นะ ครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า
อ๋อ
บางคนเนี่ยพอเครียดแล้วทำไมทนความเครียดไม่ได้เป็นแพนิคขึ้นมา
อ่า
เราก็จะบอกเพราะสมดุลเหล่านี้มันเสียไปหมด
เป็นเพราะสมองเหรออาจจะเป็นเพราะลำไส้
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทุ่มกำลังเต็มที่ในการที่จะวิจัยว่าในลำไส้เรามีสายพันธุ์แบคทีเรียอะไรที่เหมาะสมกับลำไส้และทำให้โรคต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นบางตัวแก้อาการอักเสบของผิวหนังบางตัวแก้อาการอักเสบของ
อ่า
ทางเดินหายใจ
อ่า
แก้หอบหืดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่การแพทย์ต้องการที่จะไปคราวนี้มันสำคัญกับสมองยังไง
ฮะ เดี๋ยวนะแปลว่าเมื่อกี้คุณหมอพูดคำว่า Microbiome ไปหลายครั้งแล้วจนผมเริ่มเข้าใจแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ในตัวเรานี่แหละ
ครับ
และมันเป็นประโยชน์กับเรา
ครับ
และเราขาดมันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับฮะ
แต่แปลว่าถ้าเราทำกับมันไม่ดีเราก็จะไม่ดีไปด้วย
เราก็จะมีปัญหาผมมีตัวอย่างของ
ส่งผลอย่างมากมาย
ผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของอาการเหมือนโรค ซึมเศร้าหรือว่าโรคอาการเหมือนหงุดหงิดนะครับมีลักษณะ
ครับ
aggressive แล้วก็คือ
ซึ่งถ้าถามผมมันจะไปเกี่ยวกับจุลินทรีย์ในตัวเราได้ยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้โดยเทคโนโลยีหลายๆอย่างเราสามารถเดี๋ยวนี้สามารถตรวจทางแลบได้ด้วยเหมือนกันแล้วเราพบว่าโอ้คนนี้มีปัญหาเรื่องของ
เหรอฮะ
สารเสียบางอย่างที่เกิดจากแบคทีเรียในลำไส้ไม่สมดุล
อืม
นะครับเยอะเป็นพิเศษ
ฮะ
แล้วหลายๆตัวที่เป็นอย่างเช่นวิตามิน B6 เนี่ยนะครับ
ฮะ
นะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเมื่อไหร่เสียสมดุลตรงนี้ปุ๊บวิตามิน B6 จะมีหน้าที่ในการที่จะช่วยคลีนสมองเราเวลาที่เราตื่นมาทำงานเรา
อ่า
สิ้นวันเราจะล้าๆใช่ไหม
อ่าฮะ
นอนหลับเสร็จปุ๊บเนี่ยกระบวนการที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยมัน reset แล้วก็สามารถที่จะ
เช้าวันใหม่มันจะแจ่มใสได้ยังไง
สดชื่นเนี่ย แล้วบางทีถ้าวิตามิน B เสียสมดุลเนี่ยจากการที่
ฮะ
Microbiome ไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดการสั่งสมของสารเสียอยู่ทีละน้อยแล้วตรงนี้มันก็มี งานวิจัยหลายๆตัวที่ออกมาบอกว่าเอ้ยถ้าสารตัวหนึ่งเนี่ยนะครับถ้ามันสูงมากขึ้นมากขึ้นมันโอกาสที่ภายในระยะเวลาอันไม่ใกล้ไม่ไกลสมมติ10 ปีคุณอาจจะเป็นความเสื่อมของสมองได้นะครับ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มันก็มีความเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นพอมีเคสอย่างกรณีของคนที่มาด้วยเรื่องของอุ้ย
โอ้ อ่า
ความคิดความจำอารมณ์ไม่ค่อยเสถียร
ครับครับ
และเราคิดว่ามีปัญหาเรื่องของ Microbiome สิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้ก็คือบอกงั้นเริ่มจากอาหารก่อนได้ไหมนะอาหารที่จะทำให้
อ่า
Microbiome เสียสมดุลคืออะไรรู้ไหมครับ
เดี๋ยวนะคุณหมอ Microbiome เนี่ยอยู่ในโซนของลำไส้
ครับ
ระบบย่อยอาหารเท่านั้นหรืออยู่แขนขาตับไตด้วย
จริงๆมีอยู่ทุกที่นะครับแบคทีเรียนะฮะแล้วจริงๆแล้วถ้าเกิด
ทุกที่อ่ะ
Microbiome ในบางจุดยกตัวอย่างสุขภาพผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่เสียสมดุลตรงนี้
อ่า
เช่นบางคนเนี่ยไปกินยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะบ่อยๆมันทำให้ไอ้ตัวยีสต์หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่มันมีลักษณะเป็นพวกกลุ่มเชื้อราเนี่ยมันเกิดเจริญมากผิดปกติอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดโรค เรื่องของความเสื่อมต่างๆเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของ
อ่า อ่า คือฆ่าแหลกไม่ได้วิธีคิดแบบสมัยก่อนว่าฉันทำตัวฉันให้สะอาดไม่มีเชื้อโรคคือดีที่สุด
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะปวดท้องกินยาฆ่าเชื้อเอาให้มันตายหมดเลยทั้งลำไส้เลย
ครับ ครับ ก็นั้นพร่ำกินพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนะแต่ก่อนเราใช้
ไม่ได้แล้ว อ่า
concept ปฏิชีวนะคือฆ่ามันใช่ไหม
อ่าอ่า ฆ่ามัน
ตอนนี้เราคืออะไรเราต้องมาเป็นโปรไบโอติกคือหมายถึงว่าช่วยส่งเสริมแบคทีเรียที่มันนิสัยดี
อ่าฮะ
นะให้มันอยู่ในตัวของเราเนี่ย
ฮะ
ได้มากขึ้น แต่อันนึงที่มันจะเสียสมดุลก็คือเรื่องการติดหวานการกินหวานนะฮะการที่กินหวานเยอะเกินไปมันจะเอื้อให้แบคทีเรียบาง
ติดหวาน
strain บางเชื้อเนี่ยมันเจริญโดยเฉพาะพวกยีสต์นี่ชอบความหวานมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ไปย้อนไปคิดถึงการแพทย์องค์รวมสมัยก่อนว่าถ้าอย่าให้เด็กกินหวานนะ
อ่าอ่า
เคยได้ยินไหมถ้ากินขนมหวานเกิดอะไรขึ้น
เคยครับ คุณกินขนมหวานมากไปไม่ได้แต่ตอนผมเด็กมันมีแค่ว่าฟันหลอแต่
เด็กจะ แต่นี่เราวุ่นวีวุ่นวายอยู่ไม่นิ่ง
อ่าอ่า
นะสมาธิไม่ดีเริ่มมาแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอไปวิเคราะห์ไปโอ้จริงแฮะอ๋อเพราะว่าเด็กที่ติดหวานเนี่ยบางที
อ่าฮะ อ่า
Microbiome มันเสียแล้วมันก็เลยทำให้เกิดภาวะวุ่นวีวุ่นวายเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวกับสมองไหมล่ะ
อ่าเกี่ยวเกี่ยว
มันก็เกี่ยวกับสมองดังนั้นการดูแลอาหารการกินที่เหมาะสมก็จะมีส่วนช่วยในการทำให้สมองของเราดีได้กลับไป confirm เรื่องของที่บอกว่าโอภูมิปัญญาเรามันอยู่ที่ท้องเนาะ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะลงลึกไปกว่านั้นอีกเราก็อาจจะเสริมเรื่องของตัว
ฮะ
product ที่เป็นเรื่องของ Microbiome ที่ดีเข้าไปได้นะครับอันนึงที่มีการพูดถึงเยอะก็คือเรื่องของกิมจิหรือเรื่องของ
ฮะ
sauerkraut จะเป็น
ผักดองเงี้ยเหรอ
ผักดองหรือการกินนมเปรี้ยวใช่ไหมฮะพวกนี้ก็จะมีการเสริมพวก
นมเปรี้ยวอ่า
แลคโตบาซิลัสแต่ว่านมเปรี้ยวของเราเนี่ยบ้านเราบางทีต้องเลือกยี่ห้อที่ไม่หวานนะไม่งั้นกลายเป็นว่าหวานไปอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็เป็นเทรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาช่วยทำให้เราสามารถที่จะมองภาพกว้างได้ว่า
หวานจัด อ่า อ่าฮะ
wellness เนี่ยถ้าเราดูแล ปัญหาหนึ่งปัญหาเราไม่ได้ดูแค่เรื่องของสมองเป็นแค่สมองก้อนเดียวแต่เราจะต้องดูให้ครบองค์ดูทั้งตัวดูเรื่องของระบบต่างๆให้สมดุลตรงนี้ก็จะช่วยทำให้สุขภาพดีและยืนยาวในระยะยาวนะครับ
แปลว่าส่วนหนึ่งก็คือต้องเปลี่ยนทัศนะว่าเราไม่กินยาฆ่าเชื้อโรคพร่ำเพรื่อ
ครับ
เราต้องคุยกับหมอดีๆไม่ใช่เราไปซื้อมากินเองแล้วเราก็บอกว่าเป็นวิธีที่ดีกับสองเราต้องช่วยให้เกิดจุลินทรีย์ที่ดีในตัวด้วยใช่ไหมหมอ
ใช่ใช่ ครับอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความเข้าใจผิดที่บางทีแบบเราเจอก็คือว่าพอเป็นหวัดเจ็บคอปุ๊บเนี่ยนะฮะใน3วันแรกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนเราจะต้องไปซื้อยาปฏิชีวนะมาแล้ว
อ่า
ซึ่งในความเป็นจริงในทางการแพทย์เนี่ย
ต้องฆ่าแล้วต้องกินให้หมดโดสด้วยเดี๋ยวมันดื้อยาต้องฆ่ามันให้ตายหมดเลย
ครับ ครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหวัดในช่วง3วันแรกส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อไวรัสเพราะฉะนั้นเนี่ยใน3วันแรกถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดีๆกินน้ำมะนาวพักผ่อนเยอะๆใช่ไหมฮะบางทีหายหวัดซะก่อนที่มันจะกลายเป็นการติดเชื้อที่เป็นเสมหะเขียวเป็นเสมหะเหลืองกรณีอย่างนั้นเนี่ย
ฮะ อ่า ฮะ
เราค่อยไปกินยาปฏิชีวนะแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้บางทีมันช่วยลดโอกาสที่เราจะต้องไปใช้ยาปฏิชีวนะโดยไม่จำเป็นและในระยะยาวเนี่ยเราจะพบว่าโรคหลายๆโรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
เสียสมดุลของภูมิต้านทานหลายๆอย่างมันเกิดจากการที่เราไม่ได้ take care เรื่องนี้ดีพอ
อืม
ครับ
นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะเสริมข้อมูลให้กับท่านผู้ชมนะครับในการดูแลตัวเองย้ำอีกทีครับดูแลก่อนจะป่วยเป็นวิธีที่ได้ผลมีประสิทธิภาพมากกว่าเอาไปฝากไว้ให้ป่วยแล้วให้หมอแก้อย่างเดียวนะครับขอบคุณหมอปองมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ครับยินดีครับ